นี่เห็นไหมเห็นไหมครับนี่มันเริ่มแล้ว นี่ถ้าเกิดมีหอยทากนะหอยทากมันก็จะมาอยู่แต่เนี้ยมาดูดดืนนะครับนะนี่ เห็นไหม จัดการซะเลยครับ นี่แหละครับ คือ
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมกับเปลิสนี้ครับงานประจำคนทำสวน ฝนบ้างแดดบ้างเป็นไงครับช่วงนี้บอกเลยนะเชื้อโรคมาแล้วครับนะ เริ่มต้นจากใบร่วงก่อนครับ จากนั้นพวกนี้มันจะลงมาที่หน้านะครับเพราะฉะนั้นป้องกันไว้ก่อนครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาทาดินกันครับ มันเป็นดิน รักษาหน้ายางนะครับ จริงๆแล้วมันก็มีอยู่หลายยี่ห้อนะ แล้วก็แต่ละยี่ห้อเนี่ยเอกสารนะบอก มันมี ตัวยานะที่ ช่วยรักษา โรค หน้าเน่านะ เพราะเป็นไงครับพี่น้องครับช่วงนี้เนี่ยถือว่า ฝนตกบ้างแดดออกบ้างนะ แถวบ้านผมเนี่ย ฝนตก แต่มันไม่ได้ตกแบบหาใหญ่ๆนะ มันตกแบบ ปล่อยๆนะแซกๆแต่มันแซกๆนาน <laughs> นะครับนะ และทีนี้พออยู่ๆก็มีแดดมาบ้างอะไรบ้างนะครับ ไออากาศอย่างนี้ครับนะ มันทำให้พวกเชื้อราพวกเนี้ยนะมันชอบนะ ก็คือโรคใบร่วงแหละครับนะ เริ่มก่อนนะตรงนี้ใบยางเนี่ยก็หล่นนะ ทีนี้พอโรคใบร่วงนะมันก็จะลงมาที่หน้านะครับ มันเราก็เลยต้องนะช่วงนี้เลยครับนะต้องทาดิน ส่วนดินเนี่ยครับนะมันก็เป็นแค่เพียงองค์ประกอบหนึ่งนะในการป้องกันนะ ก็คือลดปัจจัยนะความชื้นที่หน้ายางลงนะครับ
นี่เห็นไหมเห็นไหมครับนี่มันเริ่มแล้ว เนี่ยมันเริ่มแล้ว มันจะมีความชื้นนะนี่ถ้าเกิดมีหอยทากนะหอยทากมันก็จะมาอยู่แต่เนี้ยมาดูดนะครับ เนี่ยมันเริ่มแล้ว มันชื้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ป้องกันความชื้นนะครับนะนี่ เห็นไหม จัดการซะเลยครับ นี่แหละครับ คือ ถ้ามัน โรคมันระบาดหนักแล้วเนี่ยดินเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับ แต่ถ้าว่าเราป้องกันนะป้องปราม ถึงไม่ได้ 100% นะก็ สัก 40-50% นะถือว่าก็ได้ ลดปัจจัยมันไปนะครับ จะทาปิดก็ได้นะไม่ปิดก็ได้อันนี้แล้วแต่ <laughs> อันนี้ มันเป็นที่ตอกลิ้นนะครับ <laughs> ไม่รู้ทำไงนะ พอช่วงเวลา หน้ายางจำๆอากาศอย่างนี้ครับ มันก็มักจะมีพวกเชื้อใบร่วงเหล่านี้ครับมันชอบ นะ อากาศประมาณนี้แหละ <laughs> โอ้โห คลึมฟ้าคลึมฝนนะฝนตกโปรยปลายและเดี๋ยวก็แดดมานะครับ แน่นอนครับ เจ้าเชื้อพวกนี้เนี่ย มันก็ชอบนะ อันเนี้ยอย่างที่บอกครับมันโดนนะเวลาเราถอกลิ้นนะครับ มันเกิดความบอบช้ำ เพราะฉะนั้นครับในกรณีทาดินเนี่ยครับนะ เราก็จะทา เดี๋ยวผมจะทา สักประมาณนี้ครับนะ ที่ร่องรอยการกรีด ที่มันยังไม่เข้า เนื้อดีไม่เข้าแผลดีนะ ส่วนด้านบนไปเนี้ยอันเนี้ยมันไม่เป็นไรแล้วครับนะเพราะว่าเนื้อเยื่อมันแข็งแล้ว
ครับพี่น้องครับและนี่ก็คือลักษณะของ ทาดินนะครับ ส่วนบางท่านบอก ถึงทาไปมันก็ ไม่ได้ช่วยอะไรมากใจครับมันช่วยแค่ประมาณหนึ่งเท่านั้นนะ ก็ดีกว่านะดีกว่าปล่อยไปนะถ้าหากว่า พี่น้องมีผลิตภัณฑ์อย่างอื่นก็ถือว่าดีนะครับ แต่ส่วนผมเนี่ยก็ใช้ดินเลยนะดินทาหน้ายางนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้ว พบกันใหม่ คลิปและ playlist ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดู2คลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับรับรองสนุกครับ